ปราสาทพระวิหารตั้งอยู่เหนือยอดเขาที่มีความสูงกว่า ห้าร้อย เมตร ในอดีตพื้นที่รอบเขาพระวิหารเป็นเขตที่อยู่ของคนพื้นเมืองหลายกลุ่ม ยอดเขาพระวิหารถือเป็นเขตภูเขาศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อเรื่องอำนาจเหนือธรรมชาติของชนพื้นเมือง เพราะภูเขามักจะสัมพันธ์กับอำนาจศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของจักรวาลที่มาจากเบื้องบน โดยเฉพาะภูเขาที่มีรูปลักษณะพิเศษมักจะถูกกำหนดให้เป็นที่สถิตของอำนาจเหนือธรรมชาติมาตั้งแต่ก่อนยุคประวัติศาสตร์ ต่อมาชนชั้นปกครองได้ใช้ความเชื่อนี้ให้กลายเป็นพื้นฐานของอำนาจกษัตริย์ขอมโบราณ พระมหากษัตริย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าหรือตัวแทนเทพเจ้าบนโลกมนุษย์ จนเกิดเป็นลัทธิที่เรียกว่าลัทธิเทวราชา เพื่อเป็นการเสริมสร้างพระราชอำนาจและสถานภาพของกษัตริย์ จึงได้มีการผสมผสานลัทธิภูเขาและการบูชาบรรพบุรุษเข้ากับการนับถือพระอิศวร โดยกษัตริย์ขอมในสมัยโบราณทรงนิยมสถาปนาศิวลึงประดิษฐานบนเทวสถานบนภูเขา เพราะเชื่อว่าบนภูเขานั้นมีเทพเจ้าและบรรพบุรุษสถิตอยู่ บ้านเราก็มีหลายที่นะครับ ทั้งเขาพนมรุ้ง เขาปลายบัตร รวมถึงเขาพระวิหาร เมื่อสมัยโบราณ กลุ่มคนที่ราบสูงโคราช และกลุ่มคนที่เขมรต่ำได้ไปมาหาสู่กัน โดยจะผ่านทางช่องเขา ซึ่งแต่ละที่ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ แต่ที่ยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ต้องยกให้ปราสาทพระวิหาร ที่นี่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่สถานที่โบราณ แต่ยังเป็นกรณีพิพาทที่ทำให้คนสองประเทศ มีเหตุบาดหมางกันมาจนถึงปัจจุบัน ก่อนที่จะมีการก่อสร้างองค์ปราสาทและสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่เราเห็นกันนี้ บริเวณเขาพระวิหารถือเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์อยู่ก่อนแล้ว ในสมัยพระเจ้ายโสวรมัน ทรงโปรดให้สถาปนาศิวลึงอันศักดิ์สิทธิ์นามว่า สิขรีสวน ประดิษฐานณเทวไลย ถือเป็นจุดเริ่มต้นของสถานที่แห่งนี้ หลังจากนั้น ปราสาทพระวิหารได้รับการเสริมสร้างมาอย่างมากมาย ตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหก ในรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งเป็นต้นมา จนถึงสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ท่านทรงทำให้เทวสถานแห่งนี้ กลายเป็นศูนย์กลางความเชื่อทั้งในลัทธิเทวราชา และศูนย์รวมแห่งพิธีกรรมในการนับถือบรรพบุรุษ ทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นภูผาศักดิ์สิทธิ์ที่มีลักษณะโดดเด่นทางธรรมชาติ ที่ผู้คนในพื้นที่ทั้งสองฝั่งที่ผ่านไปมา เชื่อว่าเป็นที่สถิตของอำนาจเหนือธรรมชาติ ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่ควรเคารพยำเกรง ปราสาทพระวิหาร ถือได้ว่าเป็นเพชรเม็ดงามแห่งสถาปัตยกรรมขอมที่มีลักษณะเป็นแผนผังที่ใช้แกนเป็นหลัก โดยจัดวางผังหันไปทางทิศเหนือ ซึ่งผิดแผกแตกต่างจากปราสาทอื่นๆ ซึ่งตามปกติมักจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกซะส่วนใหญ่ และถึงแม้ตัวปราสาทจะถูกสร้างโดยกษัตริย์ขอม แต่ทางขึ้นปราสาทและเทวาลัย กลับหันหน้ามาทางทิศเหนือสู่เขตอีสานใต้ของประเทศไทย แสดงถึงการเป็นที่สักการะของผู้คนในแถบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้น และสอดคล้องกับลักษณะภูมิประเทศ ที่เป็นทางทอดยาวจากพื้นสู่ยอดชะง่อนผา ผิดกับทางฝั่งเขมร กลับมีเส้นทางที่สูงชันมาก นอกจากภูมิศาสตร์บริเวณที่ตั้งเป็นตัวกำหนดแล้ว อีกเหตุผลที่ปราสาทหันมาทางฝั่งอีสานใต้ อาจเป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์กับดินแดนฝั่งนี้ในอดีต เพราะกษัตริย์ผู้สร้างก็เป็นราชวงศ์มหิทธรปุระที่ยิ่งใหญ่อยู่ในบริเวณฝั่งเรา ทั้งบริเวณพนมรุ้ง พิมาย พนมวัน และอาจจะไปไกลถึงละโวเลยทีเดียว กษัตริย์ราชวงศ์นี้ยังได้ไปครองเมืองที่พระนครอีกหลายพระองค์ เช่นพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ผู้สร้างนครวัด และพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ผู้สร้างนครธม ซึ่งอาศัยอยู่ในฝั่งนี้ไม่ใช่อยู่ฝั่งเขมรต่ำ จึงไม่แปลกที่ปราสาทจะหันหน้ามายังดินแดนที่ราบสูงบ้านเกิดเมืองนอน ตัวปราสาทประธานมีการวางผังอย่างสมบูรณ์แบบ โดยกำหนดตำแหน่งอาคารได้อย่างลงตัวตั้งแต่แรกเริ่มของการก่อสร้าง โดยไม่มีการแก้ไขต่อเติมบริเวณลานชั้นในภายหลังแต่อย่างใด และหลังจากตั้งตระหง่านมาหลายร้อยปี ปราสาทพระวิหาร ถูกปล่อยให้ทิ้งร้างมาตั้งแต่หลังจากที่กรุงศรียโสธรปุระ เสียให้แก่กองทัพกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยของสมเด็จเจ้าสามพระยา โดยทั้งไทยและกัมพูชา ก็มิได้กล่าวถึงเทวสถานบนยอดเขาดงรักแห่งนี้อีกเลย ปราสาทที่แสนงดงามแห่งนี้ จึงได้หลับไหลมาอย่างยาวนานเกือบห้าร้อยปี จนกระทั่งรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ขณะทรงดำรงตำแหน่งข้าหลวงต่างพระองค์ สำเร็จราชการมณฑลอีสานในขณะนั้น ทรงค้นพบปราสาทพระวิหารเป็นผู้แรก เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง โดยได้ทรงจารึกพระนามและปีรัตนโกสินทร์ศกที่พบว่า หนึ่งหนึ่งแปด สรรพสิทธิ ณ ชะง่อนผาเป้ยตาดี พระองค์มีรับสั่งว่าปราสาทองค์นี้เหมือนปราสาทที่เทพสร้าง จึงเรียกว่าปราสาทเทพพระวิหาร ซึ่งต่อมาเรียกกันทั่วไปว่าปราสาทพระวิหาร คนกัมพูชาก็ออกเสียงเป็นเปียวิเหีย เรียกตามคนไทยมาตลอด ส่วนชื่อตามจารึกหรือนามสถาปนานั้นคือศรีสิขเรศวร ปราสาทพระวิหารเคยเป็นโบราณสถานแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษ อยู่ในความดูแลของไทย กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ก่อนที่ไทยจะเสียอธิปไตยเหนือปราสาทให้กัมพูชาภายหลังวิกฤตรศหนึ่งร้อยสิบสอง ตัวต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดก็คือฝรั่งเศส ซึ่งเข้ามาครอบครองดินแดนอินโดจีนเป็นอาณานิคม เมื่อฝรั่งเศสได้ดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง และยังได้ยึดเมืองจันทบุรีและตราดเอาไว้ ต่อมามีการเจรจาและตกลงกันว่า ฝรั่งเศสจะคืนจันทบุรีให้ แต่จะผนวกเมืองตราดแทน อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้น สาม ปี ก็มีการทำสนธิสัญญาใหม่ สนธิสัญญานี้ได้สลับเอาตราดคืนสู่สยาม โดยแลกกับเมืองพระตะบอง และเสียมราช ซึ่งเป็นที่ตั้งของนครวัดและนครธม และตามสนธิสัญญาดังกล่าวในมาตราหนึ่ง ระบุให้ใช้สันปันน้ำเป็นเส้นแบ่งเขตแดน มีผลให้ปราสาทพระวิหารอยู่ในเขตราชอาณาจักรสยาม ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ฝรั่งเศสได้จัดทำแผนที่ฝ่ายเดียว ส่งมอบให้สยาม ห้าสิบ ชุด แต่ละชุดมี สิบเอ็ด แผ่น และมีแผ่นหนึ่งคือแผ่นดงรัก ที่ครอบคลุมพื้นที่ปราสาทพระวิหาร และไม่ได้ใช้แนวสันปันน้ำเป็นเส้นแบ่งเขตพรมแดน ทำให้ปราสาทพระวิหาร กลายเป็นไปอยู่ในแผนที่ในดินแดนกัมพูชา โดยที่รัฐบาลสยามในขณะนั้น ก็ไม่ได้รับรองหรือทักท้วงความถูกต้องของแผนที่ดังกล่าว ความขัดแย้งระหว่างกัมพูชาและไทย เริ่มต้นขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง จากปัญหาการอ้างสิทธิ์เหนือบริเวณปราสาท ซึ่งตั้งอยู่ที่ชายแดนไทยและกัมพูชา โดยทั้งสองฝั่งถือแผนที่ปักปันเขตแดนตามแนวสันปันน้ำของเทือกเขาพนมดงรักคนละฉบับ ทำให้เกิดปัญหาพื้นที่ทับซ้อนของทั้งสองฝ่าย ในบริเวณที่เป็นที่ตั้งของตัวปราสาท โดยทั้งฝ่ายกัมพูชาและฝ่ายไทย ได้ยินยอมให้มีการพิจารณาปัญหาดังกล่าวขึ้นที่ศาลโลก ณ กรุงเฮก ประเทศเนเธอร์แลนด์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง คดีนี้ศาลโลกได้ตัดสินให้ตัวปราสาทพระวิหาร ตกเป็นของกัมพูชา เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ด้วยคะแนนเสียง เก้าต่อสาม ท่ามกลางความไม่พอใจของฝ่ายไทย ซึ่งเห็นว่าศาลโลกตัดสินคดีนี้อย่างไม่ยุติธรรม การตัดสินคดีครั้งนี้ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องของอาณาเขตทับซ้อนระหว่างไทยกัมพูชาในบริเวณดังกล่าวให้หมดไป แต่ยังคงเป็นปัญหาเรื้อรังต่อมาจนถึงปัจจุบัน เหตุการณ์ดังกล่าว ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์เป็นอย่างมาก นับเป็นการเสียดินแดนครั้งล่าสุดของประเทศไทยในยุครัตนโกสินทร์ เสียพื้นที่ไปทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ การขึ้นศาลโลกครั้งนี้ ไทยไม่ได้ยันหลักฐานกับเขมร แต่ไทยยันหลักฐานกับฝรั่งเศส แล้วฝรั่งเศสก็คือตัวพ่อด้านกฎหมาย คนไทยในสมัยนั้นโดยทั่วไปไม่ทราบเรื่องนี้ว่ากฎหมายลายลักษณ์อักษรและแผนที่ต่างๆ ฝรั่งเศสได้ชื่อว่าเชี่ยวชาญและมีอิทธิพลในศาลโลกมาก แถมยังมีเครือข่ายในนั้นด้วย ถามว่าถ้าปะทะกันใครชนะ เราแพ้ตั้งแต่ก้าวแรกแล้วครับ และเขมรเขาทราบเรื่องนี้ดี เขาเลยมั่นใจจะเอาพื้นที่อื่นๆอีก ในอดีตการแบ่งดินแดนที่เป็นการปกครองของแว่นแคว้น รัฐ หรืออาณาจักร ที่เป็นเรื่องของสัญลักษณ์ที่เป็นนามธรรมนั้น เห็นได้จากการกำหนดสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง อาจเป็นภูเขา ลักษณะภูมิประเทศที่มีความโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นป่า แม่น้ำ ทุ่งกว้าง หรือสันเขาต่างๆ ที่ล้วนมีชื่อเฉพาะให้เป็นที่รับรู้ของผู้คนที่เดินทางผ่านไปมา แต่การแยกดินแดนกัมพูชา หรือที่เรียกว่าเขมรต่ำออกจากที่ราบสูงโคราช คือการกำหนดเส้นพรมแดนด้วยการใช้สันปันน้ำเป็นตัวแบ่ง หากพูดตามจริง มันแบ่งได้อย่างชัดเจนมาก เพราะการแบ่งเขตโดยอาศัยความสูงต่ำของพื้นที่ ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านก็คือฟ้ากับเหวนั่นแหละครับ ความสูงห่างกันเป็นครึ่งกิโลเลยทีเดียว ถ้าแบ่งแบบนี้ก็ดูจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะรับรู้กันทั้งสองฝ่ายว่า ด้านล่างคือเขมร ด้านบนคือประเทศไทย แต่ปัญหาที่สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันก็คือ พรมแดนบริเวณปราสาทพระวิหารกลับไม่ได้ใช้หลักการตามสนธิสัญญาว่าด้วยการใช้สันปันน้ำ แต่ใช้ลากเส้นเขตพรมแดนบนแผนที่ด้วยอำนาจทางการเมือง เพื่อให้ได้ตัวปราสาทพระวิหารเอาไว้ในเขตแดนของกัมพูชา ที่อยู่ในอารักขาของฝรั่งเศส ที่ตลกสุดๆก็คือตำแหน่งของปราสาท เพราะตัวปราสาทนั้นตั้งอยู่บนยอดชะง่อนผาที่ขึ้นจากฝั่งไทยได้อย่างง่ายดาย ส่วนเขมรผู้เป็นเจ้าของนั้น ดันอยู่ด้านล่างที่เป็นหน้าผาที่มีความสูงกว่า ห้าร้อย เมตร ใครเห็นก็ต่างมองว่า ปราสาทพระวิหารเป็นของสยาม หรือดินแดนเขมรสูงมากกว่า เพราะเมื่อคดีปราสาทพระวิหารถูกตัดสิน ผู้คนตามชายแดนทั้งสองฝั่ง ก็ยังคุยกันด้วยความมึนงงว่าทำไมจึงตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา ซึ่งค้านกับการรับรู้พรมแดนในมิติทางวัฒนธรรม และภูมิศาสตร์ตามจริงมาก ที่นอกจากจะทำลายประเพณีการแบ่งดินแดนระหว่างแคว้น หรือระหว่างรัฐ อันเป็นที่ยอมรับร่วมกันมา กลายมาเป็นการขีดเส้นเขตแดนแบบแผนที่ ที่เราเห็นแบบที่แยกสีนั้นเป็นของใคร สีนี้เป็นของประเทศอะไรนั่นแหละครับ มันคือการสร้างขอบเขตใหม่ทางการเมืองการปกครอง ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ซึ่งการลากเส้นแบบนี้ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยครับ ที่จะทำให้สองฝั่งที่ถือแผนที่กันคนละแบบ เกิดพื้นที่ทับซ้อนขึ้นเป็นวงกว้างแบบนี้ และสิ่งที่ตลกขบขันที่สุด แม้ตัวปราสาทจะเป็นของกัมพูชา แต่ทางขึ้นปราสาทและเทวาลัยกลับหันหน้ามาทางทิศเหนือสู่เขตอีสานใต้ของประเทศไทย สอดคล้องกับลักษณะภูมิประเทศ และความสำคัญในการก่อสร้างที่ทุกอย่างล้วนหันหน้ามาทางฝั่งผู้สร้าง ที่แสดงถึงการเป็นที่สักการะของผู้คนในแถบนี้ ที่เดินทางมายังปราสาทได้อย่างง่ายดาย ผิดกับผู้คนในดินแดนเขมรต่ำ ที่มีทางขึ้นที่สูงชันมาก อยู่ทางทิศตะวันออกของปราสาท อยู่ทางช่องแคบที่เรียกว่าช่องบันไดหัก เนื่องจากเมื่อก่อน ถนนที่ใช้ในการเดินทางไปยังเชิงภูผา และถนนขึ้นสู่ตัวปราสาทนั้น ก็ยังเดินทางไม่สะดวก ประชาชนเขมรต่ำที่จะมาเขาพระวิหาร ต้องเดินขึ้นทางหน้าผา เดินเท้าเหมือนเดินขึ้นภูกระดึงเลยครับ แต่ลำบากกว่านั้นมาก ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ไม่สามารถเดินทางไปถึงตัวปราสาทได้ รถก็ขึ้นไม่ได้แน่นอน และที่สำคัญ ตัวปราสาทไม่ใช่เส้นทางที่นักท่องเที่ยวนิยมอีก เพราะเหตุนี้คนจึงมาเที่ยวน้อยลง ฝั่งกัมพูชาเองก็ไม่ได้ดูแลมากนัก ตัวปราสาทเลยทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลา เพราะจะบูรณะก็เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะอย่างที่บอกล่ะครับ ทางขึ้นอยู่ฝั่งไทย ถึงแม้ปัจจุบันจะตัดถนนผ่านขึ้นไป ก็ไปไม่ถึงตัวปราสาท ก็จะไปจอดรถอยู่ที่วัด จากนั้นก็ต้องเดินเท้า ผ่านพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมา แล้วไทยปิดบริเวณนี้ ก็จะไม่สามารถเดินเท้าเข้าสู่ตัวปราสาทได้เลยครับ และนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้อยากมา เพราะเส้นทางมายาก ปราสาทแทบจะอยู่ติดชายแดน หากนักท่องเที่ยวอยากชมปราสาท ก็จะมุ่งไปชมที่นครวัดนครธม ก็ฟินแล้วครับ จะดั้นด้นมาทำไมที่นี่ให้เหนื่อย เพราะที่นี่ห่างจากนครวัดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโล นั่งรถมาก็ครึ่งวันแล้ว เพราะถนนหนทางก็ยังไม่เจริญสักเท่าไหร่ แล้วยังไม่นับรวมที่ต้องต่อรถขึ้นปราสาทอีก เสียเงินสองรอบสามรอบ ขึ้นไปก็เจอปราสาทอยู่ในสภาพทรุดโทรม บางก็เกิดจากกาลเวลา และบางก็เกิดจากกระสุนปืน ที่เกิดจากการยิงกันช่วงเกิดความขัดแย้ง บังเกอร์ที่ทหารสร้างก็อยู่ชิดตัวปราสาท เห็นได้ชัดเลยว่าไม่ได้มีความหวงแหนหรือเห็นคุณค่าอะไร ตัวปราสาทก็ผุพังกลายเป็นกองหิน จากปราสาทที่ได้ชื่อว่าออกแบบได้งดงามที่สุด และอยู่ใน location ที่ดีที่สุดในอุษาคเนย์ กลับกลายเป็นเศษหินไร้ค่า รอวันผุพัง เพราะความโลภของเจ้าอาณานิคม และศาลโลกที่ตัดสินได้อย่างอัปยศที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ปราสาทที่น่าสงสารจึงต้องมารับกรรม เพราะหากตัดสินโดยดูจากลักษณะภูมิประเทศ และเจตนาในการก่อสร้าง และผู้ดูแลที่ใส่ใจ ปราสาทแห่งนี้อาจจะกลับมามีชีวิตและงดงามมากกว่ากองหิน ที่ไม่รู้ว่าจะซ่อมเมื่อไหร่ เพราะทางขึ้นไม่อำนวย ลองนึกภาพตามนะครับ ปราสาทอยู่ปลายชะง่อนผา ที่เจ้าของนั้นอยู่ด้านล่าง ต่ำกว่าปราสาท ห้าร้อย เมตร จะอีกกี่ปีก็มองไม่เห็นว่าจะพัฒนาได้ยังไงให้มีนักท่องเที่ยว ปราสาทที่น่าสงสาร มรดกโลกที่รอวันพัง ผลงานของฝรั่งเศสและศาลโลก ที่จะตั้งตระหง่านโชว์ความอัปยศนี้ไปอีกนานแสนนาน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่มีข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ส่วนถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดพลาดและตกหล่นประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ